สวัสดีค่ะ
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 ครูปาวนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
วันนี้ครูปาวจะมาสอนการออกแบบทรงคิ้วนะคะ ของเราก็จะมี
อันนี้จะเป็นคลิปนะคะ
สี่ทรงนะคะ
เราจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้นะคะ โอเค
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะครูเปา
สี่ทรงนะคะ ของผู้หญิงก็จะมีทรงปีกนกนะคะ ปีกนกดาบ ทรงดาบ ทรงเจ้าสาวนะคะ ทรงปีกนกลักษณะของเขาก็คือหัวกว้างหางแคบ ปีกนกดาบใต้ท้องมงกุฎอ้วนขึ้น ทรงดาบค่อนข้างตรงนะคะ ทรงเจ้าสาวค่อนข้างที่จะโค้ง มาดูกันเลยค่ะ ทรงแรกนะคะ ทรงปีกนกนะคะ ในแผ่นแรกนะคะ ที่เรามีตัวอย่างแล้วเขาก็จะมีความยาวมาให้แล้ว
ใครได้กระดาษไปแล้วดูวิดีโอตามนะคะ
เขาจะมีความยาวมาให้แล้วนะคะ
ถ้าใครอยากได้แชร์คลิปค่ะ
เสร็จแล้วเรามาหามงกุฎค่ะ มงกุฎเขาจะเขียนไว้ให้เลย มงกุฎอยู่ที่สี่นะคะ
ละเอียดมากนะคะ
วัดค่ะ
เราให้เราสอนแบบละเอียด
วัดมาไว้ที่สี่
อันนี้เป็นกระดาษสำหรับสอน private แล้วก็สำหรับสอนออนไลน์
ค่ะ
ค่าสอนอยู่ หนึ่งหมื่น บาท นี่ให้ฟรีๆเลยค่ะ
แล้วก็วัดความสูงของหางคิ้วค่ะ ความความสูงของหางคิ้วของทรงปีกนกเขาให้มาอยู่ที่ความสูง หนึ่งจุดห้า นะคะ เราทำมาเป็นแพทเทิร์นที่แบบดูง่ายๆกันเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า ใช้ไม้บรรทัดเริ่มจากหนึ่งเสมอจากเส้นแรก หนึ่งจุดห้า ตรงนี้เราติ๊กไว้อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็มาวัดหัวคิ้วค่ะ ความสูงของหัวคิ้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ สมเริ่มจากขอบบนเลยนะคะ ขอบหนาๆเลย วัดลงมาให้ได้ หนึ่งจุดหก ติ๊กไว้ หัวคิ้วกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ติ๊กไว้ หนึ่งจุดหนึ่ง เสร็จแล้วใต้ท้องมงกุฎนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า นะคะ
หลังคาคิ้วนะคะ ที่เป็นเส้นปะเนี่ยสูงจากเส้นข้างบนศูนย์จุดห้า
จากขอบ
นะคะ
ศูนย์จุดห้า นะคะ ถ้าเป็นแผ่นหนังก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ครบจุดแล้วนะคะ เราจะเริ่มวาดนะคะ
ให้กว้างๆนะคะ
เอียงกระดาษนะคะ
ขยายก็ได้
ให้เราถนัด เริ่มวาดจากมงกุฎลงไปหาหางคิ้วนะคะ
อืม
นะคะ
สุดละ
ค่อยๆลากลงไปตรงช่องสามเหลี่ยม แบบนี้ เสร็จแล้วลากจากมงกุฎลงมาหาหัวคิ้วค่ะ
เรามาร์กไว้ค่ะ เราทำบ่อยๆ แล้วทีนี้นะคะ ทำบ่อยๆ บ่อยๆ ปุ๊บ เราจะชินกับทรง เห็นไหมว่าครูเปาไม่ได้ดึงตรงเป๊ะนะคะ ไม่ได้ดึงตรงเป๊ะนะ ครูเปาดึงตรงเกือบโค้ง เห็นไหมคะ
โค้งมีโค้งเล็กน้อย
โค้งเล็กน้อย บางคนนี่ตรงมันแบบเป็นพัดขีดเลย
เหมือนเอาไม้บรรทัดขีดอะไรก็ไม่ได้นะคะ
ไม่โอเค ความเป็นคิ้วจะต้องหวานนะคะ ต้องหวาน ไม่ดึงตรง
หางก็ไม่ดึงตรง
อาจารย์เห็นช่างหลายคนดึงตรง ยิ่งไอ้ไอ้ท้องคิ้วนี่ยิ่งตรงหนักอ่ะมาดูจุดแบบโฟกัสที่แบบว่า
เสร็จแล้ว ใต้ท้องคิ้วนะคะมงกุฎเราติ๊กไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะครูปาเราทำผิดสิ ทำผิดก่อน
ทำผิดจะให้ทำผิดใช่ไหมคะ
อ่าทำผิดเลย ดึงอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้คือทำผิด ดึงตรงอย่างเงี้ย คือตลกมาก
แล้วก็ดึงมาอย่างนี้ นี่คือผิด
อ่า นี่คือผิด อ่า ลบออกค่ะ
นะคะ ดึงตรงไม่ได้
ดึงตรงแล้วเป็นไงคะ คิ้วก็จะเป็นคิ้วหนาๆอ้วนๆ
มันอ้วน
ไม่มีความหวาน เห็นไหมคะ
ไม่ตรงนะคะ
มีคิ้วนี่คือจุดแบบไคลแม็กซ์เลยค่ะ
อ่ะ
คือช่างหลายๆคนชอบดึงตรง ท่องไว้นะคะ โค้ง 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 โค้งนิดๆไม่ได้โค้งเยอะ
เสร็จแล้วเราติ๊กไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ครูจะขยับมาอีกนิดนึงเพื่อจะให้มือเราโค้งได้ง่ายนะคะ
เราบิดแผ่นหนังหรือกระดาษได้นิดหน่อย ถ้าเป็นคนก็ขยับก้นค่ะ
นะคะ บิดมาให้เราถนัด
นะ โค้งนิดๆค่ะ โค้งนิด เส้นไม่ไป ไม่ไปชนกันตรงปลายนะ เห็นไหม
นะคะ มาแตะเว้นไว้ประมาณสักสามมิล
มาแตะแค่นี้เห็นไหมคะ เห็นไหม ยังไม่สุด ไม่ต้องสุดนะแตะไม่ต้องสุดนะคะ
นะคะ
แล้วค่อยๆแนบเข้าไปหากัน
ให้แนบนะ ไม่ใช่แบบหางบนอยู่อย่างเงี้ย แล้วไปชนกันกึกเลยอย่างงี้ก็ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าหางทู่
ใช่ค่ะ
นะคะ
เสร็จแล้วลากลงมาจุดที่เราหัว หัวที่เราวัดไว้เลย
เออ
ค่อยๆลาก
เรากำหนดความกว้างของหัวแล้ว อันนี้คือทำคนจริงๆนะคะ ที่สอนนี่คือทำคนจริงๆนะ กระดาษแผ่นนี้นะคะ ทำคนจริงๆนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง หัวกว้าง พอจริงๆหัวคิ้วกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เอา หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง อะ แล้วแต่หัวคิ้วลูกค้ากว้างมากก็เอาตามนั้น
อ่าได้หนึ่งข้างแล้วค่ะ หนึ่งปีกนก
แต่หัวคิ้วไม่ว่าสไลด์หรือลายเส้นเราจะไม่ทำเข้มเนาะ
เสร็จแล้ว ก๊อปปี้ ค่ะ ห้าจุดที่เราวัดเมื่อกี้นี้มาอีกข้างหนึ่ง
คัดลอกค่ะอืม
คัดลอกนะคะ ความยาวของมงกุฎอยู่ที่สี่นะคะ
อ่าเหมือนเดิมค่ะ
ติ๊กไว้ที่สี่ เสร็จแล้วหางคิ้วนะคะ สูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ติ๊กไว้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วหัวคิ้วจากขอบบนลงมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ค่ะ หนึ่งจุดหก จริงๆจุดเนี้ยเราสามารถขีดยาวมาอย่างนี้ได้เลย
เชื่อมได้
นะคะ เชื่อมไว้แบบนี้ได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วความอ้วนของมงกุฎนะคะ ความกว้างของมงกุฎจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า
ดูจากจุดไข่ปลานะคะสังเกตจากจุดไข่ปลาลงไปอ่า
อ่ะจุดไว้เล็กๆกูจะจุดไว้เล็กๆก็พอ เสร็จแล้วเริ่มวาดจากมงค่ะ ลงมาหาหางเหมือนเดิม
ง่ายไหม พอเราติ๊กได้แล้วปุ๊บเนี่ยเรากำหนดไว้แล้ว กากบาทไว้แล้ว คนจริงก็คล้ายๆกัน
เสร็จแล้วลากย้อนกลับไปที่หัวคิ้วเห็นไหมกูจะ
อันนี้เป็นกระดาษสำหรับ สำหรับช่างใหม่ ต้องย้ำนะคะว่าสำหรับช่างใหม่ ใครเก่งแล้วผ่านค่ะ นะคะ สำหรับช่างมือใหม่ ช่างเพิ่งเข้าวงการยังงงว่าจะวาดคิ้วทรงไหน เหมาะกับใครอะไรยังไงนะคะ
บางคนเอาไปแล้วก็งงๆ จะวัดยังไง ดูยังไง ดูไม่เป็น
หนูไม่เป็นถึงทำคลิปให้นี่ไงคะ
เสร็จแล้วใต้ท้องนะคะ มงกุฎนะคะ เราก็จะโค้งอย่างนี้ไว้ บิดมือ
ค่อยๆแตะเราแตะไว้แล้วนะคะ แตะความอ้วนของมงกุฎบิด
เสร็จแล้วบิด
บิดกระดาษค่ะ โค้ง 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 โค้งนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเราไม่ได้ตรง ถ้าคุณดึงตรงไปนะคิ้วจะแข็ง
เสร็จแล้วก็ลาก
จะไม่มีความละมุนนะคะ
ไปที่หัวคิ้ว
แต่ละสำนักแต่ละโรงเรียนแต่ละแฟชั่นแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะชอบหางสะบัดก็มีแต่ก็สวยนะ บางคนก็ทำหางสะบัดบางสำนัก บางครูบางคนก็ทำหางสะบัดก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ที่นี่เราทำหวานๆทำแล้วออกมาให้สวยแล้วหวาน ถ้าใครชอบเก๋ๆก็อาจสะบัดหางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทรงต่อไปเลยไหมคะอาจารย์
สวยใครสวยมันต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปทรงปีกนกดาบทรงที่สองนะคะ ก็วัดเหมือนเดิมเลย แต่จุดมันจะเปลี่ยนต่างกันเล็กน้อยนะคะ ความยาวของมงกุฎอยู่ที่เดิมค่ะ อยู่ที่สี่ ติ๊กไว้ ความสูงของหางหนึ่งจุดห้า
ปีกนกกับปีกนกดาบ จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
สังเกตนะ มันจะต่างกันที่ความอ้วนของมงกุฎคิ้วแค่นั้นเอง
หัว แล้วก็หัวนะคะต่างกัน
แล้วก็หัวความชันของหัว
อันนี้ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ แล้วก็ไปติ๊กที่ หนึ่งจุดสี่
แต่ความสุขความความสูงของเอ่อของอ่าตรงปีกนกหนึ่งจุดเท่าไหร่คะหนึ่งจุด
ของปีกนก หนึ่งจุดหกต่างกันสองมิล
อ่าตรงนี้เราหนึ่งจุดสี่อ่าคือเอาง่ายๆว่ามันจะไม่ค่อยเชิดนะ ปีกนกดาบจะไม่เชิดเท่าทรงปีกนก
ค่ะ
และก็จะมงกุฎจะอ้วนกว่า
ค่ะ มงกุฎก็จะอยู่ที่
นะคะ
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ด นะจะอ้วนขึ้นแล้วเห็นไหมคะ
ศูนย์จุดเจ็ด
นี่ มาร์กไว้เลยค่ะ ความกว้างของมงกุฎคิ้วศูนย์จุดเจ็ด
เสร็จแล้วลากค่ะ จากมงกุฎลงไปหาหางคิ้ว
เบาๆนะคะ
เสร็จแล้วลากกลับมาที่หัวคิ้วค่ะ
เห็นไหมว่าเราไม่ได้ทำเส้นตรงดิ่งนะ สังเกตนะ เราไม่ทำตรงดิ่งนะ อันนี้เรียกสเก็ตเบาๆ ครูปาวสเก็ตเบาๆนะคะ ไม่ไม่สเก็ตแบบไม่ไม่สเก็ตแรงๆ เห็นไหมคะ สังเกตครูทำ บางคนเอาเอาแผ่นกระดาษไปส่งมาให้อาจารย์ดูใน inbox ก็ก็เข้าใจแหละว่าเพิ่งฝึกเนาะ
เสร็จแล้วใต้ท้อง
คือหลังคานี่แอนเลย
ขยับมือเราลงมานิดนึง
ไม่แอนนะคะ หลังคาไม่แอนนะคะ ค่อยๆโค้งเห็นไหมคะ ค่อยๆโค้งเห็นไหม ครูบิดแผ่นหนังกี่รอบคุณสังเกตสิ ครูขยับแผ่นหนังกี่รอบ บางคนนั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับแผ่นหนังเลย
ให้มันได้องศา ไม่งั้นเราก็จะ
ให้มันได้องศาเห็นไหมคะ
ไม่ได้
แล้วก็เบาๆมือค่ะ
เสร็จแล้วก็กลับมาที่หัวค่ะ
เราบิดแผ่นหนังอาจารย์เห็นไหม อาจารย์ขยับเส้นที อาจารย์บิดบิดกระดาษทีสังเกตอาจารย์บอกว่าเอามือไว้ด้วยกัน เอามือไว้ด้วยกันเสมอทำคนจริงเนี่ยโอ้โหอยากมีสักสิบมือเนี่ยบางทีกรีดเส้นคิ้ว อยากดึงให้ตึงได้กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าต่อไปด้านนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลย
อืม เหมือนเดิม
ความยาว สี่
ความยาวอยู่ที่สี่ จากหัวคิ้วถึงมงกุฎคิ้ว ความยาวมงกุฎคิ้วอยู่ที่สี่นะคะ
หางอยู่ที่
ความ
หนึ่งจุดห้า เท่าเดิม
ความสูงของหางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม เอาสะกิดไป
หัวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่ เหมือนเดิม ไม้บรรทัดใสๆนี่แหละค่ะ อาจารย์ซื้อมาทุกแบบแล้วค่ะ
ความกว้างของหัวอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเสร็จแล้วลากเชื่อมค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งอ่ะ
เราจะได้เห็นว่าจะได้ตรงกัน
รักเชื่อม อ่ะ โอเค
เสร็จแล้วความอ้วนของมงกุฎนะคะ ความกว้างของมงกุฎอยู่ที่
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ดจุดห้าหกเจ็ด อยู่ตรงนี้ติ๊กไว้
นะจำไว้นะกล้องรัก
เสร็จแล้วลากค่ะ
ติ๊กเนี่ยติ๊กไว้
สายตามองด้านนู้นด้วยเขาโค้งประมาณไหน
อ่าเปรียบเทียบความโค้งของหางคิ้วให้เสมอกัน มันไม่ตรงแต่มันไม่ได้โค้งเป็นแบบงอๆนะ มันมันตรงแบบโค้งนิดๆเนี่ย อย่าโค้งเยอะ โค้งเยอะตลกเหมือนกันนะ ในแผ่นหนังแผ่นกระดาษเราจะใช้ความโค้งที่เหมาะสม แต่พอลงคนจริง เราจะดูจากโหนกคิ้วนะคะ ว่าโหนกคิ้วหนา โหนกคิ้ว คือบวม โหนกคิ้วแฟบ
โหนกคิ้วเยอะบางทีเราแบบดึงตรงก็ดูโค้ง
แค่ไหนอ่าโหนกคิ้วเยอะ อ่า บางทีโหนกคิ้วนูนๆเยอะๆ ดึงตรงยังโค้งเลย นะคะ อันนี้เราฝึกในแผ่นหนัง อันนี้ต้องบอกว่าสอนสอนช่างใหม่นะ เราสอนช่างใหม่ เราสอนกำลังสอนช่างใหม่อยู่นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เอาตามนี้ไปก่อนนะคะ ไปฝึกในกระดาษ เดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปต่อไปคือสอนคนจริงให้ดูเลย แต่ก็สอนบ่อยแล้วคนจริงอ่ะ ส่วนมากอาจารย์สอนในคนจริงไลฟ์สดประจำเลย การวัดโค้งคิ้วเท่ากันลุกขึ้นมาข้างนึง ขมับแฟบข้างมึงขนับยาว แล้วแก้หางคิ้วยังไงไม่ต้องลบออกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์สอนบ่อยมาก คนจริงเนี่ยไปดูคลิปย้อนหลังเยอะมากนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ
คนจริงไปดูคลิปย้อนหลังเยอะมาก แต่บางคนน่ะคือ
ต่อไปทรงดาบ
พอไปเห็นคนจริงแล้วทำไม่ในในแผ่นหนังไม่เป็นไง เริ่มต้นไม่เป็นก็มี บางคนไม่เคยเรียน อันนี้เขาเรียกพื้นฐานนะเนี่ย พื้นฐาน
ค่ะ ต่อไปทรงดาบนะคะความยาว
คนไม่เคยเรียนพื้นฐานเลยมาตรงนี้ก่อน
ของมงกุฎจะอยู่ที่ สี่จุดห้า
บางคนไม่เคยเรียนเลย แต่เห็นความสวยจะเรียนคนนี้ advance เลย
สี่จุดห้า
ไม่เคยมีพื้นฐานการวาดคิ้วไป advance ก็ตายกันสถานเดียวแล้ว
ความสูงของหางนะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วพื้นฐานต้องแน่นค่ะ
วัดไว้ใช่ไหม
ทฤษฎี พื้นฐานต้องแน่น จึงจะไป advance ได้นะคะ
ทรงดาบที่ได้ไปนะคะ จุดมันจะไม่ตรงให้เราวัดใหม่นิดนึงนะ จะอยู่ที่หนึ่งนะคะ
ตอนนี้ครูเก่งๆ บ้านเราก็เยอะ ครูเกิดใหม่เด็กๆ ก็ยังเป็น
ความสูงของหัวคิ้วก็จะอยู่ที่หนึ่ง
ครูที่เก่งก็เยอะ
เช่นเดียวกัน ความกว้างของหัวนะคะ ก็จะขยับเป็น หนึ่งจุดสอง นะคะ กว้างขึ้น
ทรงดาบจะเป็นทรงที่ใหญ่ ทรงดาบจะเป็นทรงที่ใหญ่กว่าทุกทรง จากหัวคิ้วนะคะของทรงปีกนกปีกนกดาบหนึ่งจุดหนึ่งเท่ากัน แต่หัวคิ้วของทรงดาบจะเป็นหนึ่งจุดสองแล้ว แล้วมงกุฎคิ้วเห็นไหมคะ เมื่อกี้มงกุฎคิ้วอยู่ที่สี่
สี่
ทีนี้มาเป็น สี่จุดห้า เพราะว่าหางจะสั้น จึงขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กลายเป็นหางเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า เพราะความยาวหกนะ หาง หนึ่งจุดห้า มงกุฎคิ้ว สี่จุดห้า เห็นไหมคะ คือส่วนมากอะนักเรียนหรือช่างใหม่ๆชอบไม่ไม่ชอบทฤษฎี ชอบแบบว่าใจร้อนเอาคนมาสักเลยอะไรประมาณนี้ อยากลงมือได้เลยอะบางทีโทรมาสมัครเรียนมีหุ่นลงคนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วความกว้างของมงกุฎนะคะ
ส่งคิ้วยังไม่รอบเลยบางทีอะ
ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เมื่อกี้ศูนย์จุดเจ็ด
แต่เข้าใจเขานะเขาไม่เคยเรียนเขาจะไปประมาณว่าหนึ่งราคาถูกสองใกล้บ้านสามมีหุ่นลงคนจริง
ศูนย์จุดแปด
แต่ไม่ได้ดูเลยว่า จะทำอะไรได้มั่งเขาก็ไม่รู้อะนะ จริงๆเนี่ยไอเนี่ยตรงนี้คือสำคัญมากคือการออกแบบทรงนี่แหละถ้าคุณออกแบบทรงคิ้วสวย เครื่องมือดีสีดีอู้จบเลยค่ะ หัดวาดคิ้วให้สวยสองข้างเท่ากัน ถ้าเราวาดคิ้วสองข้างให้สวยเท่ากันได้นะโอ้สบายมาก งานทุกอย่างก็จะราบรื่นไปด้วยดี หัดวาดเบาๆค่ะใช้ดินสอเหมือนสเก็ตภาพอะนะคะไม่ต้องไปตั้งใจแบบโอ้เอาเป็นเอาตายแบบเข้มเลยไม่ต้องขนาดนั้น ใช้สายตาแล้วก็ใช้เอ็นคอมาก การเป็นช่างเนี่ยใครว่าสบาย
อ่ะ อีกข้างหนึ่ง
ใครยังเป็นบ้าไปสักคิ้วห้าร้อยอยู่ก็เอาที่สบายใจเถอะ พอสักสักพักนึง เริ่มไม่คุ้มก็เลิกค่ะ มันไม่คุ้มเจ็บตัวไงห้าร้อยอ่ะก็สักทิ้งสักขว้างถามว่าคนสักคิ้วห้าร้อย จะไปเติมฟรีได้ไหมก็ไม่ได้นะ เออไม่ได้นะจะบอกให้สักคิ้วร้อยไปเติมฟรีแค่ค่ายาชากับค่าสีค่ารถค่าน้ำมันค่าคุยค่าปวดหลังไม่คุ้มหรอกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่สักคิ้วถูกสังเกตอยู่ไม่ได้ไม่นานหรอกก็เบื่อ เพราะเอาไปทำมาแล้วไม่เหลือเงินทำไมทำมาแล้วไม่คุ้มเจ็บหลัง ไม่คุ้มไปหาหมอนวด ก็เลิกทำไปโดยปริยายค่ะแล้วถามว่าคนสักคิ้วห้าร้อยจะสามารถเอาสีนาโนไปสักได้ไหมก็เอาสักไม่ได้
ศูนย์จุดแปด ความกว้าง
คนสักคิ้วห้าร้อยก็เอาสีเคมีไงไปสัก พอมันดำมันเขียวลูกค้าไม่มีก็เลิกแค่นั้นแหละ มีแค่นั้นเองสังเกตมงกุฎคิ้วมันจะสั้นกว่าไหมมงกุฎคิ้วทรงดำเนี่ยทรงคิ้วก็ให้จำให้ได้ว่ามันมันออกมาสไตล์ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เราพยายามเมมทรงคิ้วในสมองให้ได้ เมมทรงคิ้วในสมองว่าเออปีกนกหน้าอย่างนี้นะเขียนไปเขียนมาก็จำได้เองนะคะเขียนไปเขียนมาเขียนมาเขียนไปเดี๋ยวก็จำได้เองนะคะ สเก็ตเบาๆในแผ่นกระดาษหรือแผ่นหนังสเก็ตเบาๆ
ไปทรงเจ้าสาวค่ะ ทรงสุดท้ายแล้ว
เจ้าสาวนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ
ความยาวของมงกุฎนะคะ ก็จะอยู่ที่
ทรงเจ้าสาวจะเป็นทรงโค้งๆทรงสายฝอทรง
สามจุดห้า
ถาวรสมัยก่อนทรงคนแก่สมัยก่อนหรือทรงสายฝอทรง
ความสูงของหางก็อยู่ที่หนึ่งจุดห้า
ยุโรป นะคะ ฉะนั้นแล้วทรงนี้ไม่เหมาะกับวัยรุ่นเลยค่ะ ถ้าอาจารย์ครูปาทำทรงนี้คือแก่งักเลยแหละ
<laughs> ความสูงของหัวคิ้วจะอยู่ที่หนึ่งจุดเจ็ด
อาจารย์เคย ออกแบบคนสาวๆให้ดูไปแล้วค่ะไลฟ์สดไปแล้ว
ความกว้างก็ ศูนย์จุดเจ็ด
ความกว้างจะนิดเดียว คนพวกนี้ต้องเป็นสายฝอหรือไม่มีขนคิ้วอะคนแก่แล้วอะไรเงี้ยขนคิ้วไม่มี เอาทรงเล็กๆ
มงกุฎก็จะอยู่ที่ประมาณ
ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้าแล้วแต่
ห้าศูนย์จุดสี่ ก็ได้
ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่ ศูนย์จุดสี่ ก็ไม่ผิดค่ะนะคะ ศูนย์จุดห้า ก็ได้แล้วแต่
เสร็จแล้วก็ลากจากมงกุฎเหมือนเดิมค่ะ
เห็นไหมจับสามคนแล้วอาจารย์คนเดียวยังไหวเลยไหม
จับอะไรจับกล้อง
จับโทรศัพท์นี่ไง อืม อ่ะ เนี่ยมันจะทรงออกประมาณเกือบโค้งโค้งครึ่งวงกลม แต่ไม่ได้ครึ่งวงกลมเป๊ะ เพราะความยาวของคิ้วมันอยู่ที่ความยาวที่หก แต่จากหัวคิ้วถึงมงกุฎคิ้ว สามจุดห้า เกือบครึ่งวงกลมแต่ไม่ครึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ
เกือบครึ่งแต่ไม่ครึ่ง ค่ะ มันจะโค้ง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 ค่ะ แต่โค้งแบบทันสมัยไม่ได้โค้งแบบบ้านนอกนะคะ
อารมณ์เหมือนตัดปีกนกไว้ครึ่งหนึ่ง
เออ ประมาณนั้นนะอืม แต่ปีกนกมันคือสี่ไง มงกุฎอยู่ที่สี่
ค่ะ
แต่ ทรงเจ้าสาวหรือทรงยุโรป ทรงถาวร ทรงสายฝอ มันอยู่ที่ สามจุดห้า อาจารย์ตั้งชื่อทรงเจ้าสาว เพราะว่าอาจารย์เคยเรียนกับอาจารย์นนท์ ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านเรียกมันว่าทรงเจ้าสาว แล้วท่านก็เคยถอนคิ้วอาจารย์ให้เป็นทรงเจ้าสาวอย่างนี้แหละค่ะ จากขนคิ้วเยอะก็เหลือแค่นี้ แกนั่นแหละ <laughs> พาถอน
เสร็จแล้วด้านนี้
นะคะ ได้ทรงเดียวค่ะ ในชีวิตนี้เรียนคิ้วทรงเดียว เสกทรงอื่นอาจารย์มาเสกสรรหาเอง
สามจุดห้า ความสูงของหางคิ้วอยู่ที่หนึ่งจุดห้า
อ่ะ ความสูงนะคะ อยู่ที่นะคะ
หนึ่งจุดห้าค่ะ
หนึ่งจุดห้า มงกุฎ สามจุดห้าความกว้างอยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ด
หัวคิ้วก็ลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด อ่า แล้วความกว้างอยู่ที่ ดูว่าบรรทัดการทำงานบรรทัดของครูปาวเห็นไหมคะ แม่ใสๆน่ะ ไม้ทัดพิเศษเรานี่แหละนะคะ ทำงานได้ดีไม่ดีก็บรรทัดนี่แหละ
ลากเส้นเชื่อมไว้ค่ะ
อ่า ลากเส้นเชื่อมไว้
จะไปได้ง่าย เสร็จแล้วใต้ท้องมงกุฎนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้านะคะ
ความอ้วนของมงกุฎคิ้ว
ความกว้างของมงกุฎคิ้ว แล้วก็โค้ง
ติ๊กใต้ท้องมงกุฎไว้
คือถ้าเรามีทุกจุดแล้วมันง่ายอ่ะ
เรามาร์กจุดไว้ง่าย
แล้วก็ลาก
อันนี้เป็นการหัดวาดทรงให้สวย พอเราเก่งแล้วเราก็วาดในกระดาษเปล่าๆเลยค่ะ เนี่ยคือวาดตามที่กำหนดที่สอน พอเก่งแล้ววาดในกระดาษเปล่าๆ หัดวาดเลย เราวาดสักสิบแผ่น ยี่สิบแผ่นเชื่อดิ วาดทุกวัน วันหนึ่งสิบแผ่น วันหนึ่งสิบไปซีหลอกมันเลย มันเสร็จไม่กี่บาทละค่าซีหลอกน่ะ ไปซีหลอกเลยค่ะ ได้ไปคนละแผ่นก็ไปซีหลอก ซีหลอกเสร็จแล้วก็มานั่งเขียนวาดเล่นอยู่บ้านเฉยๆโควิด ช่วงนี้จะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะคะ ก็เขียนไปวาดไป ช่วงว่างๆหลังเลิกงานก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ สบายๆ เราอย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแล้วมันพอจิตมันเฉยๆแล้วปุ๊บมันมันฟุ้งซ่านอารมณ์ผล พอมีอะไรทำปุ๊บแล้วมันจะเป็นสมาธินะคะ
โค้งนี้นิดนึง ตรงนี้โค้งลงไป
การทำสมาธิบางทีนะไม่จำเป็นจะต้องว่า ต้องไปไปนั่งสมาธิในห้องพระเหมือนใครนะ ทำสมาธิจะอยู่เอาเอาใจไปผูกที่ปลายเข็มเนี่ยปลายดินสอได้เป็นสมาธิแล้วค่ะ เอาบังคับปลายดินสอให้เป็นตามใจเราสั่งอย่างเงี้ยเขาเรียกการสะกดจิตหรือสมาธินี่แหละ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะสีทรงเห็นไหมคะ
สี่ทรง เรียบร้อยนะคะ
ได้ทั้งสี่ทรงแล้วนะคะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ เพราะเราอ่านตามจุดเห็นไหมคะ จุดทุกจุดที่เรา mark ไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้ทรงคิ้วสวยๆเห็นไหมคะ
แบบนี้ง่ายไหมคะทุกคน
ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ถ้าครูปาวไม่ได้ทำไม่ได้ทำไปสอนไปก็เต็มที่ก็สิบนาที
แป๊บเดียว
อันนี้ทำไปสอนไปก็ปาเข้าไปยี่สิบนาทีนะคะ โอเคเนาะ ถ้าสนใจก็ in ไลน์ inbox เข้ามาขอกระดาษได้นะคะ แจกฟรีช่วงวันเกิดอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมาคุณปาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ